นำแสดงโดยธนะฉันธนะรับบทเป็นสิงหะ เจ้าของพลังแห่งไฟ อุปนิสัยเป็นคนสุขุมใจเย็นอ่อนน้อมถ่อมตน ช่างสนุกสนาน และช่างแหกกฎ แชมป์ชนาทิพย์มาในบทบาทนาคะ ผู้มีพลังแห่งน้ำ ผู้ที่มีความมุ่งมั่นจริงจังกับชีวิตสุดๆ เป็นคนดื้อรั้นใจร้อนและเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก อุ้มอิษยารับบทเป็นแคทลียา หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีชะตาชีวิตต้องมาเกี่ยวพันกับเหล่าผู้มีฤทธิ์เหนือมนุษย์ ป๊อปธนัญญารับบทเป็นริน สาวผู้มีพลังควบคุมดินได้ เป็นหญิงสาวสายลุยอาจดูห้าวๆ แต่หลงรักพระเอกสุดหัวใจ เช่นเดียวกันกับฮัสดิน รับบทโดยบิลลี่ทัชนนท์ก็มีพลังแห่งดินเช่นกัน แม็กซ์ณัฐพลรับบทเป็นสดายุ ผู้ควบคุมพลังลมได้ แต่กลับไปอยู่ฝ่ายอธรรม ต้องมารอดูกันว่าพลังลมของเขาจะมีฤทธิ์เดชเพียงใด สิงหานาคะยังรวบรวมนักแสดงไว้อีกคับคั่ง ทั้งต๊อกสุภกร อั๋นวิทยา อ่ำอมรินทร์ จตุรงค์มกจก เบิร์ตกิติทัศน์ และอีกมากมาย หนึ่งในสิ่งที่ไม่ควรพลาดคือเบื้องหลังการทำคอมพิวเตอร์กราฟิกที่จัดเต็มสุดๆ โดยเฉพาะการปล่อยพลังน้ำและไฟของสองพระเอกหนุ่ม และฉากการผจญภัยต่างๆที่ใช้เวลาสร้างเป็นปีๆ สนุกมันตื่นตาตื่นใจ เตรียมตัวพบกับสงครามครั้งใหม่ระหว่างฝ่ายธรรมะและอธรรมได้ ในสิงหะนาคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางช่องสามกดสามสิบสาม วันนี้เสนอเป็นตอนแรก